สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์บ้านเกิดของผม โดยต้องบอกก่อนนะครับ ผมนั้นมีคุณพ่อทำงานอยู่โรงพยาบาลแผนกฉุกเฉิน และผมก็ชอบไปเล่นกับพ่อที่ทำงาน จนผมได้เห็นความเป็นความตายเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องผีสางนางไม้ภูตผีเทวดา ผมบอกเลย มันคือความหลอนไปเอง แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์และเหตุผล เพราะคุณพ่อผมนั้นมีอาชีพเสริมคือรับส่งคนป่วยคนเจ็บจนถึงคนตาย บางครั้งก็ต้องออกไปฉีดฟอร์มาลีนตามโรงพยาบาลต่างๆ หรือไม่ก็บ้านและวัด บางทีก็ต้องไปถึงสถานที่ชนบทห่างไกลหลายร้อยกิโล และผมก็ต้องติดสอยห้อยตามไปด้วย บางศพต้องบอกเลย ต้องถึงกับเย็บแต่งก่อน และบางศพก็ติดอยู่กับผืนถนนก็มี แดนเขมรต่ำที่นี่นั้นไม่ธรรมดา จนผมได้มาที่วัดวัดหนึ่ง มาถึงก็ได้ยินเสียงบ่นพึมพำจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง บอกผู้ที่เป็นสามีให้ทำใจ เพราะสภาพเมียรักของตนนั้น วิญญาณได้หลุดออกจากร่างไปแล้ว แต่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็เป็นแค่สังขารที่ยังไม่หมดวาระ โดยผู้หญิงนั้นเขาชื่อว่าลี นามสมมุตินะครับ สาวน้อยเกิดอยู่อำเภอรำปลายมาศ แต่พอแต่งงานได้ผัวเป็นคนท้องถิ่นไทยเขมร แถวอำเภอประโคนชัย เฉลิมพระเกียรติ ทั้งคู่ต้องย้ายมาหากินอยู่ด้วยกัน ปลูกผักแถวนั้น พอเลี้ยงตัวได้ไปวันๆ แต่ด้วยผัวของรี นามว่าไอ้ทม ทมภาษาเขมรนั้นแปลว่าใหญ่ ทมนั้นมีนิสัยอันธพาล ชอบมีเรื่องเวลาเมาเรา แต่เขาก็เป็นคนรักครอบครัว เลยทำให้หลีนั้นถึงกับปวดหัวได้ทุกวัน แต่นั่นก็ไม่เท่ากับเหตุการณ์ที่ทำให้ไอ้ทมต้องจำไปจนตาย โดยเหตุการณ์นั้น ช่วงเทศกาลงานวัดประจำหมู่บ้าน ไอ้ทมและเพื่อนๆก็กินเหล้าแล้วไปมีเรื่องกับหนุ่มต่างถิ่น จนตีลันฟันแทงกันหัวปากแตก จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด จนเพื่อนของมันนั้นลากหนีไป ซึ่งมารู้ทีหลังว่าพวกนี้เป็นพวกชาวเขมรที่ลักลอบมาเที่ยวงานวัดกันประจำทุกปี ไอ้ทมมันจำได้เพียงไอ้หนุ่มนั่นบ่นพึมพำอะไรสักอย่างใส่ก่อนจะหนีสหบาทากลับประเทศมันไป หลังเรื่องราวผ่านไปได้ สามถึงสี่ วัน ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับหลีเพราะหลีจากคนที่เคยขยันแข็งแรงร่าเริงแจ่มใส ตอนนี้กลับเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวไม่พูดไม่จากับใครชอบหมกตัวอยู่ในที่มืดและดวงตาดูไร้แววแต่ดุดันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้น นานวันเข้าก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนไอ้ทมเห็นท่าไม่ดีถ้าปล่อยไว้นานเลยรีบไปบอกพ่อตัวเองและครอบครัวเมียให้มาดูอาการ จนปรึกษาหารือกันก็คิดได้ว่า คงจะโดนของเขาให้แล้ว แต่ลีก็ไม่มีศัตรูแล้วใครล่ะที่เป็นคนทำ ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก เลยคิดว่า จะพารีไปหาหมอผีในระแวกหมู่บ้านก่อน วันแรกที่พาลีไปก็อยู่ไม่เป็นสุขตาแห้งปากซีดตัวเย็นเหงื่อแตกออกเป็นเม็ดหมอผีนั่งดูทางใน บอกว่ามันปล่อยผีพายมาสิงร่างไว้ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ซีดผอม ว่าแล้วก็บริกรรมคาถาไปตามที่หมอผีนั้นล่ำเรียนมาสักพัก หลีก็อาเจียนออกมาเสียงหลีสำลักออกมาอย่างดัง แต่มีสิ่งหนึ่งปนออกมาด้วย เป็นเส้นผมและด้ายดำ ผอมเศษผงพระกระจายนองเต็มผืนหมอผีถึงกับตกใจเพราะสิ่งนี้มันเลวร้ายมาก มันใช้ของต่ำดึงของสูงใส่ตัวคนหมอผีบอกว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาต้องหาอาจารย์อื่นมาแก้เพราะรู้ว่าไม่ไหวแล้ว ไอ้ถมรีบหอบเมียตัวเองกลับบ้านก่อนในสภาพที่เรียกว่าเป็นผีดิบเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ถอนของออกบางส่วนแต่อาการของรีก็ยังไม่ดีขึ้นยิ่งตอนกลางคืนก็ยิ่งหนักเพราะตัวนั้นขยับไม่ได้เอาแต่กรีดร้องโหยหวนบอกผัวว่าเจ็บตามคอและหนาวมากส่วนกลางวันก็เป็นอีกคนไม่พูดไม่จาไม่กิน หมกตัวอยู่แต่ในห้อง จนผ่านไปสองวันไอ้ถมตัดสินใจพาไปหาหมอผีต่างถิ่นจากคนที่รู้จักแนะนำมา พอไปถึง หมอผีบอกว่า ก่อนเข้า ห้ามเหยียบธรณีประตูนะ ให้รอก่อนจะออกไปรับ เสมือนการบอกอาณาเขตเวทมนต์ พอมาถึง หมอผีไม่รอช้า จับลีนั่งในท่าเหยียดขา แล้วจับมัดตาสังเหมือนคนตาย แต่อยู่ในท่านั่งค่อยเอามีดกรีดลง แต่ใช้ทางด้านสัน จากหัว ปลายผม ข้อมือ ท้อง ลงถึงข้อเท้า พร้อมกับบริกรรมคาถา และให้ลูกศิษย์ช่วยประพรมน้ำมนต์ตาม ไม่นาน เข็มเล่มเท่าก้านไม้ขีด แต่ยาวประมาณสามนิ้ว ผุดออกมาตามข้อพับต่างๆนับร้อยเล่ม ออกปลายนิ้วเท้าและทวารทั้งหมด ปากหู จมูก ทวารหนัก แต่สิ่งที่ออกมาไม่มีเลือดเลยสักหยดเดียว เพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้รีเป็นอย่างมาก จนรีถึงกับสลบไป หมอผีเห็นสภาพก็บอกเพียงว่า ลีนั้นไม่น่ารอดแล้ว ไอ้คนที่ทำมันทำถึงขนาดนี้ คงหมายจะเอาชีวิต แต่มันทำไม่ได้ เลยมาหลงกับคนข้างๆแทน ต้องบอกก่อนนะครับ เวลาปล่อยของ มันจะปล่อยมาตามอากาศ กรณีนี้ ถ้าเรานอนกับเมีย แต่นอนหุบปากส่วนเมียอ้าปากไว้ ก็จะโดนแทน หรือมีเสียงทัก แต่เมียเราขานรับ ก็เข้าตัวเขาเองเช่นกัน ไอ้ถมได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเขาทรุดกองกับพื้น หมอผีบอกว่า ถอนได้แต่ยังไม่หมด แต่คนน่าจะไปแล้ว ทำใจเสียเถอะ มันเหลือแต่ล่างแล้ว ซึ่งคงต้องทวงคืน เพราะหลีจะได้ไปผุดไปเกิด และทำบุญให้เขาเสีย แต่คงจะต้องไปหาพระอาจารย์ที่วัดแล้วแหละ แกเลยบอกชื่อวัด แถวอำเภอประโคนชัย ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะชื่อหลวงพ่อฤทธิ์ ไอ้ถมได้แค่ร่างรีเมียรักกลับไป พร้อมกับสภาพที่ตอนนี้ไร้แววตา ตัวซีดผอมจนจะตายแห้งแล้ว พอไอ้ถมไปถึง บ้านก็มีคนมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้หนุ่มต่างถิ่นที่ไอ้ถมไปมีเรื่องด้วย เห็นว่ามันมาป่วนเปลี่ยนแถวนี้นะ มันคงจะมาตามเก็บงานของมัน ไอ้ถมรู้ว่าทำอะไรมันไม่ได้ เลยรีบหาเหมารถออกไป หวังเพียงเอาร่างเมียคืน เพื่อไปทำพิธีให้เมียสู่สุคติ พอไปถึง พระท่านก็เหมือนจะทราบอยู่แล้ว เลยไม่รอช้า ให้ไอ้ทมไปเปลี่ยนผ้านางรี เป็นชุดผ้าถุงสีขาว ประคองมาอาบน้ำมันว่านร้อยแปด แล้วเพ่งกสิณพร้อมกับบริกรรมคาถาถอนของถอนคุณไสยให้ หลังอาบน้ำมนต์ไม่นาน สีผิวของลีดูสดใสขึ้นจากซีดจาง สักครู่ ก็อาเจียนพุ่งออกมาเป็นสีเขียวข้นจนเกือบดำ กลิ่นคาวแรงมาก แถมมีเศษขี้เถ้ากระดูก ตะปูสนิม ด้ายดำ เศษหนังควายติดออกมาเป็นกองไว้ต่อหน้า เสียงของรีคางเบาๆ หลังจากนั้นก็เงียบไป พระอาจารย์เลยบอกว่า พามันไปที่สงบที่บ้านเกิดของมันเถิด มันนั้นไม่รอดแล้ว พามันมาช้าไป ถ้าเร็วกว่านี้ คงอาจจะช่วยได้มากกว่านี้ อย่างน้อย ก็ให้เขาไปแบบไม่ต้องทรมานเถอะ แต่การจากลาแบบทั้งที่ไม่ได้สั่งเสีย และความซวยที่เกิดขึ้นจากผัว ซึ่งนำพาความวิบัติมาให้ลีจริงๆ และเท่าที่ผมทราบ การปล่อยของหากกระทำด้วยพวกแค่อยากลองวิชาจะไม่หนักหนาขนาดนี้ ยกเว้นไปทำอะไรให้เขาเจ็บใจก่อน หรือบางพวกมีวิชาแต่ไม่รู้ระดับความรุนแรงของมัน จนผาดผังทำให้ถึงตายก็มี ยิ่งพวกวิชาสถุนชั้นต่ำพวกนี้ ถอนยากมาก ต้องให้มีคนมีศีล มีวิชาถอนออก จะได้ผลดีที่สุด หากเอาของต่ำมางัดกับของต่ำ ส่วนใหญ่ได้ไปแค่ร่างเพื่อเอาไปเผา เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างชอบเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสยอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าชอบบอกผมได้เดี๋ยวผมจะไปค้นหามาเล่าให้ฟังเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม